สะเทือนวงการเสือหมอบดิสเบรกไฮดรอลิก ราคาเพียงหมื่นต้นๆเท่านั้นครับผม นี่คันนี้นะครับอ่ะเรามาเข้าคลิปกันเลยดีกว่ามารีวิวกันเลยนะครับ คันว่าดิสเบรกไฮดรอลิกราคาหมื่นต้นๆเนี่ยจะส่งฟรีพิมพ์ชื่อที่อยู่มาได้เลย
อ่า
จะส่งฟรีอ่ะ
ทั่วประเทศเลยนะ
การที่ ใช่ใช่อ่ะนี่เลยครับก็ง่ายๆครับ add ไลน์ Bike Sure นะครับ Bike Sure 0851910524อ่ะก็พิมพ์มาเลยบอกว่าขอแคปหน้าจอไว้ ขอจาว่ารุ่นเนี้ยอ่ะ จัดส่งฟรีให้เลยประมาณนี้นะครับ คันนี้ก็จะเป็น
โอ้โห
รถ TP ครับ พี่มีคำถามอะไรถามได้เลยนะครับ ตรงนี้อ่ะอันนี้ลองดูที่เบรกเดี๋ยวเราลองมาดูคันที่เป็นเบรกสาย ตั้งได้เลย ขาตั้ง โอเคอ่ะ
คันนี้คือเบรกสายคือเบรกซ่อนสายนะ
ใช่ใช่
ซ่อนสายแต่เป็นเบรกสาย
ใช่ ใช่นี่สังเกตเห็นไหมครับ
ดิสสายนี่
นี่จะเป็นแบบเบรกสายอย่างนี้
นี่ อ่าฮะ เป็นดิสเบรกนะเบรกสาย
เบรกสาย นะครับ ตัวนี้เป็นเบรกสาย ถามว่ามันแตกต่างกันยังไง ตัวนี้จะเป็นเบรกไฮดรอลิกครับ ไฮดรอลิกเห็นไหมครับ คือจะเป็นท่อน้ำมันแบบมอเตอร์ไซค์เลย
อืม
จะเป็นแบบไฮดรอลิก ถามว่ามันจะเป็นยังไง
ก็คือมีน้ำมันหล่อเลี้ยง
ใช่ใช่มันจะนุ่มมากและลื่นมาก แล้วก็การใช้งานของเขาเนี่ยจะค่อนข้างที่จะทนและยาวนาน ถามว่าทำไมทนและยาวนาน เป็นน้ำมันต้องเติมอะไรนะแบบมันเป็นระบบปิดเรียบร้อยแล้วนะครับ
เออ
คือแบบไม่ต้องไปยุ่งอะไรกับมันเลย
ไม่ใช่ว่าน้ำมันจะแห้งจะอะไรอย่างนี้
ใช่ใช่ถ้ามันไม่รั่วนะครับ แต่ถ้าเป็นอย่างนี้ครับยกตัวอย่างนะครับ สมมติว่าตัวสายตัวเนี้ยขึ้นสนิมเนาะฝนตกหรือว่ามีคราบอะไรเงี้ยมันเข้าไปข้างในเนี่ยตรงเนี้ย
อ่า
ทำให้ฝืดนะครับทำให้ฝืดแล้วก็
ฝืด มีเสียงดัง
ใช่ฝืดแล้วก็กดไม่คืนไม่คลายตัวอะไรเงี้ยนะ
อืม
พวกเนี้ยก็จะทำให้ต้องเปลี่ยนสายหรือว่าแรงมันไม่พอนะครับ แต่ตรงเนี้ยจะนุ่มมากเด็กๆปั่นได้ผู้ใหญ่ปั่นดีจะนุ่มนะนี่คือเรียกว่าสะเทือนวงการในตอนนี้คือถ้าราคา หมื่นต้นๆเนี่ย13,900เนี่ยไปหาได้เลย ไม่มีแน่นอน
อือหือ
มีแบรนด์นี้แบรนด์เดียวแล้วแบรนด์แรกนะครับจาว่า
เป็นจาว่านะ
ใช่ครับผมนี่ แล้วก็มีหลายไซส์หลายสีนะครับอ่ะลองเดินชมดูประมาณนี้
โอ้คันนี้หมื่นเท่าไหร่นะ13,900เหรอหมื่นต้นๆเองอ่ะ
13,800 แล้วก็ ถ้าฟังจบในคลิปนี้เนี่ยเดี๋ยวเรามาดูกันว่ามีอะไรแถมบ้าง แล้วมีอะไรให้บ้างนะครับ
อ่า
ในส่วนของคัน
อันนี้คือสีใช่ไหมฮะสี
ใช่ครับสี
แล้วก็มีไซส์ด้วย
มีไซส์ด้วย
ไหนขอดูหน่อยสิ
เรียกว่าละเอียดมากๆนะครับ
โอ้โหอันนี้คือของใหม่หรือมือสองอะ
ของใหม่ครับของใหม่ใช่ราคานี้ของใหม่
ของใหม่กริปเลย โอ้โห
ไฮดรอลิกด้วย ผมบอกให้แจ่มๆได้ข่าวว่าพี่ไปปั่นมาบ้างแล้ว
นี่นะฮะ ใช่ใช่
feeling เป็นยังไงบ้างครับ
โอ้โหแบบ ขอบอกนะว่ามัน
อ่า
ตอนที่เริ่มปั่นนะ
อือฮึ
จับเบรกไม่รู้สึก
อ่า
เราที่บอกว่าเบรกไฮดรอลิกมันนิ่มอ่ะเราไม่รู้สึกนะ
ครับ ครับ
เราก็รู้สึกว่าเออมันนิ่มนะ
อืม
ครับ
แต่ตอนเราปั่นเนี่ยแล้วเราจับเบรกจริงๆอ่ะ
ครับ
อืม
เรารู้สึกเลยว่าเฮ้ยมันไม่เหมือนเดิมนะ
สบาย
อืม
อ่า
เบรกมันเราแค่แปะตรงเนี้ย แปะเนี่ย
ครับ
นิ้วเดียวเนี่ย
ครับ
อย่างเงี้ย
นิ้วเดียว บอกเลยนิ้วเดียวไปแล้ว
แล้วรถมันสะเทือนนะรถมันรู้สึกเลยว่า
ครับ
อา
แล้วมันดีตรงที่ว่ามันไม่จับ
หยุด
ครับ
มันไม่กระชาก
อืม
ครับ
นิ่มนะ
ครับ
โอเคไหมขึ้นมาดึบๆเลยอ่ะ
ครับ
เพราะว่าถ้าเกิดเป็นระบบเบรกสายที่เราเคยจับเนี่ยบางทีมันอันนี้นะ
มันฝืดมัน
มันฝืด
ปึ๊บแล้วมัน คือมันล็อกอ่ะเพราะว่าสายมันไม่คืน
ครับ ครับ ครับ
แต่ไฮดรอลิกนิ่มมาก
ใช่ครับ ก็จะนิ่ม เรียกว่าในวงการถามว่าถ้าใครจะซื้อรถตอนนี้ผมบอกเลยว่าเซ็ตเนี่ยต้องซื้อได้เลยนะครับ
อืม อ่าฮะ
เบรกดิสเบรกเฮ้ย เดี๋ยวช่วงปีก่อนนะ ขอเป็นรถเสือหมอบดิสเบรกเสือหมอบดิสเบรกโทรมาใช่ไหมถามโอ๊ยพี่มันเป็นเบรกสาย
อ่า
ถ้าเบรกสายถูกๆเนี่ยมันไม่ค่อยดี ผมแจ้งไว้นะ
อืม
เบรกสายทุกดิสเบรกแต่เป็นเบรกสายถูกๆเนี่ยมันไม่ค่อยดีบางคนโทรมาอยากได้ของถูกอย่างเงี้ย
ใช่
แต่ปัจจุบันเนี่ยถูกและก็ดีด้วย
ครับ
นะ
คันนี้เลยรุ่นนี้เลยนะครับผม
โอ้โหทำมาได้ดีมากนะฮะ
น้ำเงินเนาะสีเงิน
ใช่ครับมีสีน้ำเงิน สีฟ้า สีดำนะครับ สามสีละกันนะครับ ประมาณนี้
สีเงินสีฟ้าเออใช่ๆๆเพราะ
อ่ะผม
ก็คือเลือกไซส์ได้ด้วย
ว่า
ใช่ครับเลือกไซส์ใช่ครับ
เลือกสีได้ด้วย
เลือกไซส์ได้ด้วย
นะแต่ราคาไม่ต้องเลือกเอาไปเลยเต็มที่
ใช่ราคาเดียวกันเลย ก็มีตั้งแต่มีทุกไซส์ด้วยกัน คนสูง 150 ยัน 180 190
เดี๋ยวนะ แล้วราคาเนี่ยสมมุติไซส์55กับไซส์46เนี่ย
ครับ ครับ
ไซส์46เราเข้าใจว่ามันเล็กกว่า
ครับ
ตัวมันจะใช้อุปกรณ์น้อยกว่าอย่างเช่นตัวเฟรมมันเล็กมันก็จะสั้นกว่าน้อยกว่า
ครับ
55มันก็ใหญ่ขึ้น
ครับ
ราคาเท่ากันไหม
ราคาเดียวกันเลย
ราคาเดียวกัน
เหมือนกับกางเกงแล้วกันเฮ้ยแต่บางทีกางเกงเนี่ย
เลยเนาะ
อ่า
บางทีกางเกงใหญ่แพงขึ้นนะ
ใช่ๆๆๆ
XL แพงกว่าใช้เนื้อผ้าเยอะกว่า
ใช่ ใช่ครับ แต่ไม่เป็นไร
ไซส์ S ถูกกว่า
เดี๋ยวในส่วนนี้เราจัดการให้ คือแบบ
เดี๋ยวเราจะ
แบบเดียวกันเลยประมาณนี้
<laughs> คือเราถัวให้เลย
ใช่ครับคือแบบเดียวกันเลย
ว่างั้น นะ
อ่ะ เรามาดูอาจ
อ่า
จะมาดูตัวอย่างสักคันหนึ่งนะครับ อย่างเช่น
อ่าฮะอันนี้ไซส์อะไรครับเนี่ย
คันนี้ ไซส์ 55 ไซส์ใหญ่
ไซส์ใหญ่สุดแล้ว
ไซส์ที่แบบผมแบบปั่นได้เลยแบบคันนี้ไซส์
ก็คือคนที่สูง175 up
ใช่อ๋อ180เลยครับ 180 ใช่เนี่ย
80เลยนะ
ผมใส่แล้วแบบพอดีเลย
โอ้ นี่นะ โอ้คุณแมนสูงเท่าไหร่เนี่ย
นิ้ว มา สูง190ครับ
ปั่นได้
ใช่ครับใช่
แสดงว่าตั้งแต่180ขึ้นไปยัน190เหมือนคุณแมนปั่นได้เลย
ปั่นได้เลยใช่ครับมีทุกไซส์อ่ะเรียกว่าอยากปั่นคันนี้แบบว่าเอ้ยหาไซส์ไหนอ่ะแบบส่วนสูงเท่าไหร่เดี๋ยวแจ้งมาส่งรถไปเลย
ไซส์นี้
ใช่ครับประมาณนี้อ่ะต่อไปเรามารีวิวรถมั่งดีกว่าตัวนี้เป็นเฟรมอลูมิเนียมนะครับ
อ่าฮะ
ตะเกียบก็อลูมิเนียมนะครับตะเกียบเป็นไงบ้างครับลาย
สวยครับ
สวยเนาะ
สีนี้มันเป็นรอยป่ะเนี่ย
ไม่ได้เป็นรอยครับเป็นแบบว่า
โอ้โหนี่ตั้งใจทำใช่ไหม
ใช่ครับใช่ครับนี่เป็นไง
โอ้โห ผมนึกว่ามันวิ่งเร็วเกินจนต้องมี
ใช่
<laughs> ต้อง
หยดน้ำกระเด็น
มันจะเป็นริ้วๆนะครับตัวนี้
นะ โอ้เขาทำสวยนะเดี๋ยว
ครับ
ใช่ครับ
ขอรูปหน่อยมันนูนเลยนะ
มันจะนูนๆนะ
นี่มันนูนเลยนะ
ใช่ครับ
นูนขึ้นมาแบบนุ่มๆมือนะ
ใช่ครับ
อ๋อ
แล้ว
รายละเอียด
ตั้งใจทำนะ
ก็ ใช่แล้วก็ตัวนี้เป็นเฟรมอลูเนาะแล้วก็ชุดขับของเขาเนี่ยเขียนว่า L2 นะครับ
อ่าฮะ
เป็นชุดขับ L2 นะแล้วก็
อีกค่ายหนึ่ง
ใช่ครับ
เนาะ
ชุดขับ L2 R2 นะครับใช่
R2 คือรุ่นเขา
ใช่ครับแล้วก็กดเปลี่ยนเกียร์ได้ปกตินะครับตัวนี้เป็นหลั
โอ้นิ่มนะ
ง7 speed นะครับหน้า2 speed นะครับก็รวมเป็น14 speed นะครับถามว่าหลายคนเฮ้ย
14 speed
speed มันน้อยอยากได้11 speed หรือว่าอยากได้อะไรเงี้ยถามว่า7 speed ใช้พอแล้วนะครับผมไปทดสอบ test มาแล้ว ความเร็วเนี่ย30 35ได้สบายนะครับ
ผมไป test มาแล้ว
ใช่ 32
32 <laughs> สบายสบายหอบนิดหน่อย
32 เนี่ยได้สบายเลยประมาณนั้นก็คือความเร็วไม่ต้องห่วงนะครับก็คือได้สบายแน่นอนนะครับแต่ว่าอย่าลืมนะครับมันเป็นจักรยานเริ่มต้นเนาะเราจะไปเที่ยวกับจักรยานแบบคาร์บอนหลักหมื่น
<laughs> นะ
30,000 40,000 50,000เป็นแสนเนี่ยไม่ได้ก็คือเริ่มต้นละกันถ้าใครอยากจะหันมาปั่นจักรยานคันแรกผมเชียร์เป็นคันนี้แนะนำ
อืม ก็คือ user เริ่มต้นเลย
ใช่ user เริ่มต้นคันนี้ใช้ได้นะครับที่อยากได้เป็นดิสเบรกคันหนึ่งด้วยนะเดี๋ยวนี้ก็จะมี2ค่ายแบ่งเป็นพวก2พวกคือริมเบรกกับดิสเบรกนะครับ
อืม อ่า
ประมาณนี้ก็เลือกเอาว่าอยากจะได้แบบไหนนะครับจะริมหรือจะดิสนะครับรีวิวต่อมารีวิวตั้งแต่เบาะเลยไหม
อ่า
เบาะของเขาเนี่ยเบาะหน้ากว้างเห็นไหมครับบางทีแบบให้เบาะแบบถูกๆมาแต่มันเป็นเบาะหน้ากว้างแล้วก็มีเว้าตรงกลางสามารถมันจะยืดหยุ่นได้ถ้าเบาะตรงกลางเห็นไหมครับ
ระบายลมได้ด้วย
ใช่ใช่ครับผมแล้วก็ไล่ลงไปหลักอาตัวนี้เป็นอลูนะครับไม่ใช่เป็นแบบเหล็กเนาะถ้าเหล็กบางทีมันแบบมันติดกันได้นะครับตัวนี้เป็นอลูแล้วก็เฮ้ยตัวนี้
นะ นี่อลูนะ ใช่ใช่ ถูกน้ำถูกความชื้นเนาะมันจะติดกันดูด
ใช่ ตัวนี้ก็สามารถเลื่อนขึ้นเลื่อนลงได้สมมุติว่าเราซื้อไปเนี่ยบางทีเอ้ยอยากจะลองเราก็แบบให้เราปั่นเองผู้ชายปั่นเนาะผู้ชายปั่นล็อกประมาณนี้ล็อกสูงๆหน่อยผู้ชายปึ๊บ
โอ้
ปั๊บแล้วแฟนอยากปั่นมั่งเดือนนี้แฟนอยากปั่นเราอยากวิ่ง
อ่า
ลดลงให้แฟนปั่นได้ให้ลูกปั่นได้ให้เด็กปั่นได้ให้คุณพ่อปั่นได้
อืม ก็คือปรับลงได้ทันทีเลยไม่ต้องพกประแจเบอร์นั้นไป
ใช่ให้คุณแม่ปั่นได้ ใช่ ใช่สะดวกนะครับเห็นว่า
โอ้ใช่ใช่
รายละเอียดเล็กๆตรงเนี้ยคือบางที เราคาดไม่ถึงแต่ว่าพอมันต้องการจริงๆอ่ะเฮ้ยหาประแจดิเบอร์5 มันหาไม่เจอ
โอ้ไม่ได้ไม่ได้ใช่
เวลาจะไปปั่นแล้วมันหาไม่เจอนะครับมันก็จะลำบากแต่อันเนี้ยคือ
บางเพราะว่าเสือหมอบเป็นเบอร์เฉพาะด้วย
ใช่ใช่
บางทีเบอร์ไม่ซ้ำอีก
ใช่ครับอันนี้ก็จะสะดวกสบายนะครับอ่ะไล่ลงไป
หาไม่ได้ แล้วมันไม่หมุนใช่ไหมมันแข็งแรง
ไม่หมุนครับล็อกแน่นๆได้ใช่ครับ
เนาะเมื่อกี้เห็นแมนเออนิ่มเนาะ
นี่ครับประมาณนี้
อ๋อนิ่มมือนะ
ใช่ใช่ง่ายๆครับไม่ยาก
เนี่ยนะฮะนิ้วเดียวเองแล้วก็แข็งแรงนะ
ใช่ครับ ใช่ครับ
เนี่ย บิดไม่ไปเลย
ถูกต้องครับประมาณนี้อ่ะต่อไปตัว frame body ทำสีมาค่อนข้างสวยนะครับ
อ๋อโอเค
มาช่วงแฮนด์ stem นะครับแฮนด์ stem ของเขาเนี่ยทำมาเหลี่ยมๆนะครับ ดูแบบมีดีไซน์ส่วนเว้าส่วนโค้ง
โอ้สวยมากเลย
ค่อนข้างได้ดี สายสังเกตว่าเฮ้ยตรงนี้ไม่มีเจาะลงเจาะรูแล้วมันเข้าไปในท่อนี้เลย
อ่าใช่ใช่สายไปอยู่ไหนนี่
ฟึบแยกย้ายกันเลย พอเข้าไปในท่อปุ๊บแยกย้ายกันเลยมึงจะไปไหนก็ไปประมาณนี้นะครับ
อ่า <laughs> ไปไหนก็ไป
ส่วนแฮนด์ก็อยู่ตรงนี้ แฮนด์ยังให้เป็นแฮนด์อลูอยู่นะครับ แล้วก็แฮนด์ไม่ได้ซ่อนสายสังเกตว่าสายเนี่ยจะพุ่งออกมาด้านหน้าอย่างนี้เลยนะครับ
ฮะ
ช่วงแฮนด์ไม่ซ่อนสาย แต่สามารถซื้อแฮนด์ integrate อะที่แบบว่าแพงๆอะ
ซ่อนได้
ใส่สาย
ซ่อนสาย
ใช่แต่มันไม่แพงมาก
อ๋อ
2-3 พันหรือว่า 4,000 อย่างเงี้ยซ่อนสายแล้วก็จบปุ๊บปุ๊บปุ๊บซ่อนสายได้เลยนะครับ อันนี้แล้วแต่เขาให้มาในราคานี้ เรารีวิวตรงๆ เพราะว่าเราซื้อมาเหมือนกันนะครับ อันนี้เราซื้อมาเหมือนกัน เขาไม่ได้ให้เรามานะอันนี้พวกนี้เขาไม่ได้ให้เรามา
อ่า <laughs> ใช่ไหม
เราซื้อมาเราก็ต้องรีวิวให้ตรงๆ ว่ามันเป็นยังไงแฮนด์อลูนะครับไม่ได้ซ่อนสายเราก็แจ้งเลยว่าไม่ได้ซ่อนสายมานะครับตรงนี้เข้าไปปุ๊บตรงนี้อาจจะเห็นมีรอยเชื่อมบ้างนะครับ
นะ
ไม่ได้เรียกว่าไม่ได้ขัดรอยเชื่อม แต่ถามว่าบางคนก็ชอบดูเฮ้ยวินเทจวินเทจดีมีรอยเชื่อม
นี่ไหม อลูนะเป็นรอยเชื่อม
ใช่ครับแล้วบอกตรงๆเลยมีรอยเชื่อมบ้าง แต่บางคนอาจจะ ชอบแบบมีรอยเชื่อม หรือไม่ชอบแบบมีรอยเชื่อมก็ได้เช่นเดียวกัน แต่ตัวเนี้ยเป็นท่อกลมนะครับ ท่อกลมแต่บางทีท่อกลมอ่ะเขาไม่ค่อยชอบลบรอยกันอยู่แล้ว แต่ถ้าท่อแบบเหลี่ยมๆอ่ะจะชอบลบรอยใช่ไหมครับอันนี้
อืม
อืม
คือตรงๆเลย ข้อเสียคืออาจจะเห็นรอยเชื่อมบ้างเล็กน้อย มีแฮนด์ที่เป็นอลูนะครับ ประมาณนี้ผ่านไป ส่วนของล้อหน้า
700
ล้อหน้าตัวนี้ก็เป็น 700C นะครับ ยางให้ยางมาในขนาด 28 แล้วนะครับ ซึ่งสังเกตว่า 10 ปีก่อนเป็น 25 10 ปีก่อนเป็น 23 ที่แบบล้อเล็กๆเลยล้อรถลูก ปัจจุบันให้มาในขนาด 28 ถามว่า 28 แล้วดียังไง ตอนนี้ทางเรียบอะ28 ได้ คุณอยากจะใส่ 25 ก็ใส่ได้ อยากจะใส่ 28 ก็ใส่ได้ อยากจะใส่ 30 ก็ใส่ได้
ใส่ได้
30 มันคือเป็นไง มันใหญ่ขึ้นอีกหน่อยนึงแต่มันสามารถปั่นที่ขรุขระได้
อืม ใช่บนถนนนะถนนเมืองไทย
ปั่นใช่ปั่นเป็น gravel ได้นะครับ gravel คือปั่นในอุทยานที่มีหญ้าหรืออะไรเงี้ยถูกต้องถูกต้อง
อืม ลูกลัง อ่า
เดี๋ยวนี้เขากำลังนิยมกันปั่นแบบ
ใช่นิยมมากนะ
เข้าแคมป์พี่เข้าแคมป์อยู่แล้ว
เขาใหญ่
ใช่ใช่ครับเข้าแคมป์
นะ จุดกลางเต็นท์เชียงใหม่เขาไปปั่นกันเยอะนะ
ใช่ครับ เอานี้ขึ้นรถแล้วไปปั่นได้เลยเป็น
กาเวล
gravel ประมาณนี้นะครับเปลี่ยนยางให้ใหญ่ขึ้นได้ ตัวตะเกียบของเขารองรับยางใหญ่
อ๋อนี่ รองรับแล้วใช่ไหม
ใช่เรียบร้อยแล้วครับ ตัวนี้ใช่ครับ
อ๋อนี่นะฮะแสดงว่าเป็น
ตัวนี้
gravel ได้ระดับหนึ่ง
ใช่ครับต่อมาตัวนี้ก็มาเห็นในระบบโอเค
อืม
เห็นมาในระบบ ดิสเบรกนะครับเป็น L2 เนาะตัวนี้ แล้วก็ตัวนี้จะเป็นปั๊มพวกนี้จะปิดตายหมดลูกค้าไม่ต้องยุ่งอะไรกับมันเลยนะครับคือจบแล้ว มาถึงใส่ล้อคือปั่นได้เลย แต่มีอยู่ข้อหนึ่งตัวนี้เป็นแกนปลดเร็วตัวนี้เป็นแกนปลดเร็วนะ แต่ว่าไม่ได้มีที่หมุนมาให้ ข้อเสียของมันอีกอย่างหนึ่งคือ ไม่ได้เป็นแบบว่ามีที่หมุนมาให้นะครับ
อ๋อที่หมุน
เราต้องติดประแจเบอร์ 5เอาไว้คอยหมุนนะครับประมาณนี้
อืม ก็คือปลดเร็วได้เหมือนกันก็คือหมุนออกแล้วปลดเร็ว
ใช่ใช่ ปลดเร็วเดี๋ยวเราดูให้ประมาณนี้
อ่า
อ่ะ ประแจเบอร์ L กดเร็วอ่ะ
ดีนะ นี่นะฮะ ก็คือเบอร์5ใช่ไหม คือซื้อเก็บไว้ได้เลย
กำลัง เบอร์6เบอร์6น่าจะเบอร์ 6นะชุดเล็กอ่ะ
นะ
ตัวนี้เบอร์6นะครับประมาณนี้โอเคก็หมุนออกนะครับเวลาถอดล้อก็ง่ายครับไม่ได้ยากอะไรแต่เดี๋ยวเรามีคำแนะนำให้นะครับประมาณนี้ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ โอเค ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ โอเคหมุนออกเห็นไหมมันก็กดเร็วนะไม่ได้ช้าอะไรนะครับ
เนี่ยนะ
ใช่แล้วเราก็ยกออกได้เลยนี่คือการถอดล้อของเขานะครับ
อ๋อ อ๋อโอเค
ใช่ครับอันนี้เราใส่ก็ใส่เข้าไป
ว่าจะถามอยู่นะว่าเอ๊ะแล้วเราจะปลดยากไหม
ใช่ใช่
ก็คือปลดเร็วพอสมควรเลยปลดเร็วเหมือนกัน
ใช่ครับ
ออกแบบมาให้เข้าลงล็อกลงสลักเหมือนกัน
ใช่ครับ ใส่เข้าไปปกติ
อืม
โอเคเรียบร้อยใช่ครับ
อ๋อมีสลักให้ลงแล้วก็เสียบ
อ๋อนี่ไงมันมีเดือยตรงนี้อยู่
ใช่ใช่ครับ
ใช่ใช่
แล้วเราก็อาจจะต้องพกตัวนี้หน่อยหนึ่งนี่คือข้อเสียอยู่อย่างหนึ่งเห็นไหมเราพูดความจริงก็คือบอกไปเลยว่า
ฮะ
อะไรเป็นยังไงแต่ถ้าเขาให้แบบหมุนหมุนมามันก็จะง่ายใช่ไหมครับ
ใช่
แต่เขาไม่ให้มาแต่ถามว่าไม่ให้มาเนี่ยไอ้ตัวเนี้ยร้านทุกอย่าง20 บาทก็มีเนาะ
ครับ
อ่า
ไม่แพงเราไปซื้อเอา20 บาทได้หรืออยากจะเปลี่ยนไอ้
เราจะเปลี่ยนก็ได้
ใช่ใช่ไอ้แกนเนี้ย
นะ
ขอแกนหน่อยครับหรือจะเปลี่ยนไอ้แกนเนี้ยให้เป็นแบบปลดเร็วอ่ะได้เช่นเดียวกันนะร้านเราก็มีขาย
ปลดเร็ว รู้สึกตัว100 กว่าบาท200 กว่าบาทเองนะ
อาจจะใช่แต่ว่าของเราจะมันจะเป็นของเราเลยนะครับประมาณนี้
อ๋อมันจะเป็นอย่างนี้
ใช่ใช่ของเราจะเป็นอย่างนี้นะครับอย่างนี้เลย
โอ้โห ไหนไหนไหน โอ้โหนี่อย่างนี้เลย
ใช่ครับตัวนี้490ถ้าร้านเรานะประมาณนี้ใช่แต่ว่าก็ต้องเข้าใจคือเขาทำมาที่แบบราคาไม่แพงตัวนี้นะครับเขาเลยให้มาในแบบนี้เลยประมาณนี้โอเค
โอ้ถูกมาก อืม อู้สวยนะนี่ของอันนี้ก็คือ
ก็แค่บิดเอาอ่ะมันแพงใช่
ชุดปลดเร็วนะ อันนี้คือบิดเอาได้เลย
ใช่ครับมีก้านแล้วกันพูดง่ายๆมีก้านมาให้
อ๋อมีก้านไว้หมุน
หรืออย่างหนึ่งตลกตลกอันเนี้ยใส่ไว้แล้วหยอดกาวแล้วก็มาหมุนเอา
ไม่ไม่ไม่พี่แมนเอาผูกไว้อย่างนี้ดีกว่าเอา
<laughs> อ่า
อ๋อโบ
ผูกไว้เนี่ยเอาผูก
อ่า
โอเค
ไว้อะ
เอาใส่กระเป๋าก็ได้นะ
โอเค เนี่ยหรืออย่างนี้ก็ได้ปุ๊บปุ๊บเนี่ยแล้วคาไว้อย่างงี้ปลดเร็ว
อ๋อดี
อ่า
ไม่ใช่ไม่
ดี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 
รัดไว้
เพราะว่าเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยคือระหว่างการปลดตัวนี้กับการลดหลักอานเนี่ยคนจะลดหลักอานมากกว่า
ดีดีดี
ใช่ครับนี่
อันนี้จะเฉพาะขนย้ายเท่านั้น
นานๆทีเนาะ
ใช่ใช่ครับ
เฉพาะขนย้ายใส่รถเท่านั้นถึงจะปลดกัน
ใช่ครับ ประมาณนี้
เนาะ แต่ถ้าเกิดส่วนใหญ่เนี่ย
ก็ข้อเสียของมันแต่ถามว่าไม่ใช่เรื่องใหญ่
ครับผม
พอรถบางแบรนด์ก็ไม่ได้ให้มา 2-3 หมื่นก็ไม่ได้ให้มาไ
ครับ
ใช่ใช่
อ้แกนปลดแต่เราแค่มารีวิวความจริงที่ท่านที่จะต้องเจอนะครับ
ฮะ
ส่วนล้อหลังก็เหมือนกันล้อหลังนี้ไม่มีใครให้แกนปลดมาอยู่แล้วนะส่วนใหญ่นะครับตัวนี้ล้อให้มา7
ฮะ
speed แต่ถามว่าการใช้งานในราคานี้7 speed ผมว่าถือว่าโอเคแล้วจบแล้วนะครับแต่ถ้าให้เพิ่มอีกสัก speed หนึ่งก็ถือว่าดีนะเป็น 8 speed อันนี้เป็น7 speed แต่ไม่เป็นไรพวกนี้สามารถอัพได้นะครับอัพเป็น 8 speed 9 speed 10 speed 11 speed ได้เช่นเดียวกันนะครับ
นะเป็น 8นะ อัพได้ใช่
อัพก็คืออัพชุดขับเนาะอัพเครื่องทุกอย่างเลย ตรงตีนผงตีนผีอัพได้ อนาคตอยากจะอัพก็อัพได้ เช่นเดียวกันนะครับประมาณ
เนาะ ใช้ไปสักปี2ปีก็มาอัพก็โอเคนะ
ใช่ครับผม
ใช้ให้คุ้มก่อน
อยากจะอัพได้เช่นเดียวกันล้ออยากจะเปลี่ยนก็เปลี่ยนได้เช่นเดียวกันนะครับ
เนาะ
ไม่ได้ยากนะครับ
โอ้
มาที่ร้านเราเราจบหมดนะครับ ตรงนี้
ฮะ
ก็อันเนี้ยสำหรับอันนี้คือรีวิวรถคันนี้คร่าวๆนะครับ น้ำหนักอยากรู้เพื่อนๆอยากรู้น้ำหนักกัน
เดี๋ยวเราชั่งเลยใช่ไหม
อันนี้อยากรู้น้ำหนักกัน
เอางี้เลย นี่นะฮะคือเราเป็นรูปธรรม
ใช่ใช่แต่ว่า
ไม่ใช่ว่ามาคุยกันว่าเบามันเบาเท่าไหร่
ใช่
หนักหนักเท่าไหร่
ตรงๆร้านนี้
เอาตัวเลขเลย
เพื่อนๆชอบร้านนี้คือตรงๆร้านนี้อาจจะถ้าในสเปคก็11 โลแต่คันนี้มันไซส์ใหญ่เราบอกก่อนเลยนะไซส์ใหญ่ใส่บันไดเราด้วยผมไม่รู้ว่าน้ำหนักเท่าไหร่นะครับ
อ่า
ฟึบ เท่าไหร่เอ่ย
โห12 เองอ่ะ
12
12แต่ถ้า
12.26
12.2
ไซส์เล็กอาจจะ 11 โล
นี่คันนี้คัน
ใช่ครับ
เล็กๆนี่อย่างเงี้ยพี่แมน
โอ้โห
เราไปลองดู
โอ้ถ้าไซส์เล็กจะเบากว่านี้
ใช่ใช่ลองไปดูไซส์เล็กหน่อย
โอ้ถือว่าเบามากนะ
ลองดูคันแรก
นู่นน่ะคันนี้
สำหรับเสือหมอบนะฮะเสือหมอบเฟรมอลูนะ
ลองดู ดิสนะครับ
โอ้โหคันนี้เบากว่ากิโลเลยเหรอเนี่ยกิโล
11 โล
11 โลพอดี
กว่าเลยนะ
11 โลครับผม
เลย
16.08
ใช่ครับ11พอดีประมาณนี้นะครับ
โอเค
เมื่อกี้ 12กว่าแสดงว่าเบากว่าเป็นกิโลเลยนะ
ก็ ใช่ครับก็ไซส์มันใหญ่ขึ้นประมาณนี้นะครับ
ก็ดูตัวเนี้ยดูตัวเนี้ยกับตัวนี้มันก็ผิดกันแล้วเนี่ย
ใช่ไซส์มันใหญ่ขึ้น
โอ้โห ไม่น่าเชื่อเนาะ
สำหรับใครที่อยากซื้อคันนี้ผมบอกเลยว่าตลาดแตกเพราะว่าเป็นเบรกแบบไฮดรอลิกเบรกดีเกียร์เนี่ยปกติเลยแม่นปกติไม่งองแงงไม่งองแงนะครับเกียร์ชุดเนี่ยปกติเลยมี3สีให้เลือกนะครับแล้วก็มีสีฟ้าสีดำเรียกว่าสีน้ำเงินนะครับขอป้ายใหญ่หน่อยประมาณนี้
ครับ ครับ น้ำเงิน
ปัญหาคือตอนนี้มันมีกี่คันคุณสามารถเอามาได้กี่คัน
มาได้เรื่อยๆเลย
ได้เรื่อยๆเลย
ใช่ครับสั่งมาเลยแล้วก็
มาได้เลยไม่มีอั้น
พิเศษให้ด้วยนะครับผมบอกให้เลย
ไม่อั้นนะไม่อั้นนะ
พิเศษสำหรับที่นี่ที่เดียวนะครับราคาทั้งหมดเนี่ย 13,900 ใช่ไหมครับ สั่งซื้อในคลิปนี้แคปมานะครับแถมฟรีจัดส่งฟรีนะครับขากระติกน้ำแบบนี้ ฟรี
อลูนะ
ใช่ใช่ครับกระติกน้ำฟรี
นี่ อันหนึ่งก็ 200 กว่าบาทแล้วนะ
ขอกระบอกน้ำหน่อย แล้วก็กระดอกน้ำฟรีใช่ครับ
กระบอกน้ำฟรี ก็โหนี่ 250 บาทแล้วกระบอกน้ำ
กระบอกน้ำฟรี นะครับ เห็นไม่มีบันไดอย่างนี้ใช่ไหมครับ
ฮะ
บันไดอย่างนี้ มีบันไดให้ฟรี
บันไดนี่นะโอ้โหฟรี
ไม่ต้องไปซื้อ 250บันไดฟรีนะครับไม่มีขาตั้งใช่ไหมเวลาได้ไปเดี่ยวๆใช่ไหมมีขาตั้งให้ฟรี
แบบนี้เลย
ขาตั้งอันนี้เหรอครับ
ใช่ขาตั้งแบบนี้เลยแพงๆเลย
โอ้โห
ครับผม
ขาตั้งให้ฟรีเลย
ครับ
ลองกดดูได้นะขาตั้ง350นะครับกระบอกน้ำ350เป็นเท่าไหร่ 700 700แล้ว
600 ใช่
700
นะ
600
อันนี้250เป็นเท่าไหร่ครับ
1,000 แล้วป่ะ
พันแล้ว
1,000 แล้ว
เป็นเท่าไหร่เอ่ย700เอาใหม่ 950
พันแล้ว
950
สแตนอีก
950บันไดอีก250 พันกว่าแล้ว
พันกว่าแล้ว 1,200แล้ว
ใช่อันนี้เดี๋ยวให้ไปฟรีๆเลย
1,200
ในไลน์นี้ไลน์เดียวเลยนะครับเบรกไฮดรอลิกแบบว่าเสือหมอบเบรกไฮดรอลิกตลาดแตกนี่เลยเซตนี้เลยคุ้มแน่นอนนะครับจัดส่งฟรีอีกต่างหาก
ส่งฟรีอีก
เพียงแค่พิมพ์มาบอกว่า
โอ้โห
พิมพ์มาบอกว่าขอรถรุ่นเนี้ย Jawa ดิสเบรคไฮดรอลิกราคาหมื่นต้นๆเนี่ยจะส่งฟรีพิมพ์ชื่อที่อยู่มาได้เลยจะส่งฟรี
ทั่วประเทศเลยนะ
การที่ ใช่ นี่เลยครับก็ง่ายๆครับ add ไลน์ Bike Sure นะครับ Bike Sure 0851910524ก็พิมพ์มาเลยบอกว่าขอแคปหน้าจอไว้ขอ Jawa รุ่นเนี้ย จัดส่งฟรีให้เลยประมาณนี้นะครับโอเคเก็บเงินปลายทางก็ได้หรือว่าจะโอนก็ได้ใช่ครับอันนี้คือแบบว่าผมบอกเลยว่าฟรีหมดเลยจังหวะนี้นะครับเรียกว่า
ไปทางได้ด้วย โอ้ นี่นะ เอ๊ะเดี๋ยวนี้เก็บเงินปลายทางมีค่าธรรมเนียมไหม
ไม่มีอันนี้ของเราเฉพาะรุ่นนี้นะครับผมบอกเลยว่า
ค่าธรรมเนียมปลายทาง เฉพาะรุ่นนี้
ให้หมดเลย
ปกติเก็บเงินปลายทางเขาจะมีค่าธรรมเนียมนะ
มี ใช่มีครับ
แต่คุณให้เลย
ใช่
โอ้โหสุดยอด
จัดเลยประมาณนี้จัดให้หมดเลยนะครับกระติกกระดกบอกน้ำ
โอ้เฉพาะรุ่นนี้นะขอบอกว่าเฉพาะรุ่นนี้นะรุ่นตลาดแตกเนี่ยนะรุ่นทำ
ใช่ครับ สำหรับ รุ่นนี้เหมาะสมสำหรับใครดีกว่านะมันต้องมีเหมาะสมอยู่แล้วไม่ใช่ซื้อใครมั่วๆสำหรับนักศึกษา เด็ก เด็กแบบ7 ขวบ8 ขวบ9 ขวบที่อายุที่แบบส่วนสูงสามารถปั่นได้เลยนะ
อืม
120 130อย่างเงี้ยปั่นได้แล้วนะครับ ผู้ชายเริ่มต้น อยากลดน้ำหนักอยู่ต่างจังหวัดอยู่ในกรุงเทพปั่นหมู่บ้านซื้อเล่นๆถามว่าทำไมพวกนี้ปั่นได้หมดเลยเพราะว่ามันเป็นรถเริ่มต้นที่คุณสามารถซื้อแล้วปั่นได้เลยแล้วก็ปั่นได้ยาวๆไม่พังไม่งองแงงนะครับแล้วก็น้ำหนักดีราคาดีทุกอย่างดีหมดเลยนะครับเรียกว่าปั่นได้เลยประมาณนี้สำหรับใครที่เริ่มต้นอยากจะปั่นก็แนะนำเลยครับตัว Jawa รุ่นนี้ครับผม
นี่นะฮะ
ถ่ายรูปหน่อย
โอ้โหตอนนี้เขาเป็นตัวแทนนะฮะเป็นตัวแทนอย่าง
ยกรถมา
สามารถเอามาได้เลยนะฮะ
ตรงนี้นะคะ
เดี๋ยวจะยกรถโชว์แล้วนะฮะ อ๋อ yes
ถ่ายรูปยังไง
นี่
หนึ่ง
จ็อบไม่เหมือนจ็อบ
สอง